กหัก ที่พี่น้องประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา จะ จัดการ พลเอกประยุทธ์ได้จะอยู่ในช่วง เดือน ตุลาคม สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณ จะมาสรุป สถานการณ์ทางการเมือง ก่อนถึงวัน ที่ 19 กันยายน ที่แนวร่วม ธรรมศาสตร์และการชุมนุม จะจัดชุมนุม ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ถึงแม้คณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยจะไม่อนุญาต ให้จัด และก็มีผู้คนหลายภาคส่วน สนับสนุนคำสั่งของคณะผู้บริหาร แต่ ก็จะมี อีกหลายภาคส่วน โดยเฉพาะศิษย์เก่า กลับไม่เห็นด้วย กับคำสั่งของผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่ไม่อนุญาตให้จัดการชุมนุม กระแสของพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ ก็จะโน้มเอียง ไปทางผู้ที่คัดค้านคำสั่งของ ผู้บริหารมหาวิทยาลัย ทำไมครับ เพราะจุดยืนของธรรมศาสตร์ และเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต10 กว่าปีมานี้ มันมีบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มีการจัดชุมนุมที่ธรรมศาสตร์หลายครั้ง และการชุมนุมนั้นก็มีเป้าประสงค์ทางการเมือง ในการขับไล่รัฐบาลที่บริหารประเทศในเวลานั้นๆซึ่ง การจัดชุมนุมก็เป็นการแสดงสิทธิเสรีภาพของนักศึกษาของพี่น้องประชาชนทั่วไป ดังที่อุดมคติของธรรมศาสตร์ที่ว่า ธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว นั่นเป็นความจริงแต่หากคำสั่งของผู้บริหารไม่ยอมให้คณะน้องๆนักศึกษาเข้าไปจัด ในมหาวิทยาลัยแล้ว ก็จะเป็นการทำลายหลักสำคัญที่ธรรมศาสตร์เคย ปฏิบัติมาโดยตลอด ท่านที่เคารพครับ คนก็จะตั้งคำถามว่า แล้วอดีตล่ะ ทำไมจัดชุมนุมเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลในอดีตถึงทำได้ และทำไมปัจจุบันถึงทำไม่ได้ ธรรมศาสตร์เคยเป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวทางการเมืองให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในประเทศ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และวันนี้ ผู้บริหารมหาวิทยาลัย ทำไมถึงนำธรรมศาสตร์ ถอยห่างจากประชาชน นี่คือคำถามที่มันเกิดขึ้น แต่ท่านที่เคารพครับเชื่อเถอะ อย่างไรก็ตามในวันที่ 19 กันยายนนั้น มีการจัดชุมนุม ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แน่นอน ทำไมผมถึงเชื่ออย่างนั้นครับ ไม่มีใครที่จะไปทนกระแสความต้องการที่จะแสดงสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญได้หรอก พอพี่น้องประชาชนนักศึกษานักเรียนไปจำนวนมากสุดท้ายก็ได้เข้าไปจัดชุมนุมในมหาวิทยาลัย แน่นอน ซึ่งเรื่องนี้ ก็คงจะต้อง มีการ ใช้พลังของประชาชน ในการเข้าไปในธรรมศาสตร์ ซึ่งแกนนำก็ประกาศแล้วนะครับว่าอย่างไรก็ต้องจัดชุมนุมให้ได้ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ได้วิตกกังวลว่าจะไม่เกิดการชุมนุมขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านที่เคารพทั้งหลายและจะสรุปสถานการณ์วันนี้ก็คือ มันปรากฏชัดแน่นอนแล้วนะครับว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เครือข่ายพลเอกประยุทธ์ พรรคร่วมรัฐบาล สมาชิกวุฒิสภากำลัง สร้างสตอรี่สร้างเรื่องราวขึ้นนั้น มันเป็นปาหี่ เป็นละครหลอกต้มพี่น้องประชาชนอย่างไรเขาก็ไม่แก้ครับ เพราะจะต้องอาศัยเสียงวุฒิสมาชิกถึง84คนในการที่จะเห็นด้วย กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อย่างประเด็นมาตรา 272 ที่ตัดอำนาจ ไม่ให้วุฒิสมาชิก มาเลือกนายกรัฐมนตรี มีสิทธิเท่ากับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน วุฒิสมาชิกมาจากการแต่งตั้งของเผด็จการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะมามีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีเท่ากับ คนที่ประชาชนเลือกได้อย่างไร จึงมีการเสนอให้ตัดสิทธินี้ออก เชื่อนะครับ เขาไม่ยอม เพราะแผนของเขานั่นก็คือต้องการที่จะยื้อการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้นานที่สุด ในระหว่างนั้น ผ่านงบปี 65 เสร็จก็ยุบสภาแล้วก็เอาประยุทธ์กลับคืนมาอีกโดยใช้สวชุดนี้ล่ะ ที่จะมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีอย่างที่ผมเคยเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังไปอยู่แล้ว ดังนั้นครับ ผมจึงเรียนกับท่านที่เคารพทั้งหลายว่า การแสดงพลังด้านกายภาพก็คือ พี่น้องประชาชนที่เห็นด้วย ต้องการให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปอย่างรวดเร็ว และต้องการให้เกิดการยุบสภาหลังการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จ ได้แสดงตัวออกมาให้รัฐบาลได้เห็น เพราะเขาจะได้ไม่มโนว่า มีแต่เสียงอยู่ในออนไลน์แต่ตัวจริงไม่ปรากฏ ท่านที่เคารพครับ เมื่อสถานการณ์เดินมาถึงจุดนี้ จุดไคลแม็กซ์ของสถานการณ์จะอยู่ตรงไหน ตอนนี้ จุดไคลแม็กซ์ ผมกราบเรียนกับท่านที่เคารพทั้งหลายว่ายังอยู่ที่ช่วงเดือน ตุลาคม สังเกตนะครับ คณะผู้ชุมนุมเนี่ยกำลังเรียนรู้ในการที่จะทำให้การชุมนุมนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ น้องๆกำลังเรียนรู้น้องๆกำลังปรับกลยุทธ์น้องๆกำลังสะสมประสบการณ์ที่จะทำให้การเคลื่อนไหวประสบผลสำเร็จและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งชาติเช่น ทดสอบการค้างคืน เช่นทดสอบการเคลื่อนขบวนจากธรรมศาสตร์มาที่ทำเนียบรัฐบาล ตรงนี้นะครับการจัดชุมนุมก็จะสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์จริงได้ว่าควรจะจัดอย่างไรควรจะเดินอย่างไรควรไปถึงเป้าหมายแล้วจะทำอย่างไรบ้าง ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ก็ให้กำลังใจครับเพราะว่าน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษา ประชาชนทั้งหลายนั้นเขาไม่ได้ทำเพื่อใครเลยเขาทำเพื่อตัวเขาเองเขาทำเพื่ออนาคตเขาเองเพราะเขามองเห็นแล้วว่าการที่มีพลเอกประยุทธ์อยู่บริหารประเทศขณะนี้มันไร้อนาคตนี่ครับนี่คือเรื่องที่ เราจะต้อง ทำความเข้าใจกัน แล้วปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่จะสะสมไปจนถึงเดือนตุลาคมก็คือภาวะที่รัฐบาลไม่มีเงิน ใครจะว่าถังแตกก็ได้ ทำไมไม่มีเงินครับก็รายได้ของรัฐบาลมันมีอยู่3ทาง1คือเก็บภาษี2ค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมค่าสัมปทาน3ขายสมบัติชาติตอนนี้เก็บภาษีก็ไม่ได้ จะให้สัมปทานอะไรก็ไม่มีใครมาลงทุนมันไม่มีรายได้เข้ามา แต่มีรายจ่ายประจำเยอะแยะเช่นเงินเดือนเช่นสวัสดิการของเจ้าหน้าที่รัฐของข้าราชการ เป็นรายจ่ายประจำที่ไม่สามารถที่จะตัดหรือลดได้ ไอ้งบลงทุนนี่ยังมีการใช้กฎหมายชะลอออกกฎหมายปรับเปลี่ยนการใช้งบประมาณได้แต่เงินเดือนของข้าราชการเบี้ยเลี้ยงและสวัสดิการต่างๆเนี่ย มันไม่จ่ายไม่ได้ทำอย่างดีก็คือเลื่อนออกไป เราจึงเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจจะ ทรุดหนักเริ่มจากเดือนตุลาคม เพราะรัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้ ทำไมรัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้ครับก็เพราะรัฐบาลไม่สร้างสภาพของประเทศไทยให้เอื้ออำนวยกับการทำมาหากิน ถึงแม้ไม่มีคนที่จะเข้ามา ไม่มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาแต่ รัฐบาลต้องเสริมสร้างศักยภาพการผลิตในประเทศ แต่นี่รัฐบาลไม่ทำรัฐบาลไม่ยอมลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน รัฐบาลยังคงค่าไฟขึ้นเหมือนเดิมอีกแล้ว รัฐบาลยังไม่ยอมที่จะลด ค่าน้ำมัน ทั้งน้ำมันดีเซลทั้งน้ำมันเบนซินอยู่ได้ในสังคมปัจจุบันดังนั้นเมื่อรัฐบาลไม่ปรับสองตัวนี้สภาพ เงินฝืดเคืองอย่างสุดๆก็จะเกิดขึ้นไม่มีเงินนั่นนะครับ ภาวะเศรษฐกิจก็จะแฟบเข้าแฟบเข้าแฟบเข้า นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไม่สามารถที่จะหาทางแก้ไขได้ มีหลายท่านบอกว่า เราไม่มีเงินเหรอ ก็จริงนี่ครับเพราะเก็บเงินไม่ได้อย่าว่าแต่ไม่มีเงินเลยครับแค่หารัฐมนตรีคลังมาเพื่อที่จะเป็นหลักในการที่จะดูแลบัญชีเงินของประเทศนี่ยังหาไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่มันจะถาโถมเข้ามาในเดือนตุลาคม ผมจึงสรุปกับท่านที่เคารพทั้งหลายในช่วงสุดท้ายว่า จุดแตกหัก ที่พี่น้องประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา จะ จัดการ พลเอกประยุทธ์ได้จะอยู่ในช่วง เดือน ตุลาคมผสมกับความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงที่ปรากฏชัดในการบริหาร ประเทศ คนยากจนคนไม่มีงานทำความเดือดร้อนแทรกซึมไปทุกหมู่บ้านทุกชุมชน คนเหล่านั้นเขาต้องการสิ่งใหม่ เขารู้ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้เขาต้องการสิ่งใหม่และทางเดียวที่จะทำให้เกิดสิ่งใหม่ได้คือต้องเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปนั่นนะครับ จะพีค ในเดือนตุลาคม แต่19 กันยานี้ก็คือการชิมลางเหมือนที่ผมบอกครับทดสอบ ทบทวน แสวงหาข้อบกพร่อง แล้วนำสิ่งเหล่านี้ไปประมวลประเมิน แล้วก็กำหนดรูปแบบ เพื่อที่จะดำเนินการชุมนุมใหญ่อย่างแท้จริงในเดือนตุลาคม วันนี้ผมไทกร พลสุวรรณ ก็ขอลาท่านที่เคารพทั้งหลายไปก่อนครับ มีโอกาสจะมาพูดคุยกับท่านอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อหลอมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชาอุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทย ปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาดสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทย ปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ